โอเคอ่ะขออนุญาตเข้าเรื่องหน่อยแล้วกันเนาะหลายคนตอนนี้จับตาเรื่องความรักหลังจากที่ตอนนั้นเราเปิดตัวแล้วก็เป็นข่าวฮือฮากับเศรษฐีหนุ่มคนนึงตอนนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ห่างกันสักพักค่ะห่างกันสักพัก
กับการห่างกันสักพักนี้เรามีการคุยกันหรือว่าแบบห่างกันโดยถาวรแล้ว
ก็ยังมีคุยกันบ้างแต่ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยมาสนใจเรื่องของธุรกิจเรื่องของแบรนด์ทำแบรนด์อยู่ค่ะตอนนี้ก็ทำแบรนด์โอมิโอแบรนด์เสื้อผ้าค่ะ
อืม
เราก็เลยแบบ
บอกสาเหตุได้ไหมว่าทำไมถึงแบบ ยุติความสัมพันธ์ครั้งนี้
เอ่
มีมือที่สามหรือเปล่าหลายคนแบบว่า
อ ไม่มีค่ะไม่มีมันอาจจะเป็นในเรื่องของการห่างไกลกันด้วยความที่ว่าเขาอยู่ยุโรปเนาะเราอยู่เมืองไทยส่วนเราก็เพิ่งจบโทมาด้วยเราก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองอยากที่จะเป็นนักธุรกิจเราก็เลยแบบ ทุ่มเทกับด้านนี้มากมากกว่า
แต่ตอนที่จบความสัมพันธ์เราก็ยังไม่ได้ออกมาบอกใครหรือว่าเราไม่ได้
ที่นี่ที่แร
แจ้งไม่ได้แจ้งโซเชียลเลย
ก ไม่ไม
อันนี้นานหรือยัง่คะ
สักพักค่ะสักพักสักพักเลย
เป็นการตัดสินใจร่วมกันไหม
อันนี้เป็น
อะไรนะคะ
เป็นการตัดสินใจร่วมกัน
เป็นการตัดสินใจร่วมกันใช่ไหม
ค่ะ เราคุยกัน
มันทำใจลำบากไหมคะไอการกว่าจะไม่เลย
ไม่ ไม่เลยไม่เลยค่ะเพราะว่า
ทำไมถึงทำใจไม่ลำบากเลยสำหรับการจบความสัมพันธ์
เอ่
หรือว่ามีการเตรียมใจมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ ไม่ค่ะคือเราอ่ะ <laughs> จะพูดยังไงดีอะ เรา เราอยู่ในฐานะนี้มันการที่เราได้ไปอยู่ตรงนั้นมันคือประสบการณ์อย่างหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าถามว่าเราไม่ได้ไปต่อกันหรืออะไรอย่างเงี้ย อายมองว่ามันเป็นเรื่องที่ได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆในชีวิตเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็เป็นผู้ใหญ่เขาคอยสอน สิ่งต่างๆนานามาค่อนข้างเยอะเลยเรารู้สึกว่าเราได้รับอะไรมากกว่าตรงนั้น
ใครเป็นคนยุติความสัมพันธ์
มากกว่า เราค่ะ
เพราะว่าความห่างไกลมันเลยทำให้รู้สึกว่า
ใช
ข่อเดินคนละเส้นทาง
มันไม่น่าจะไปได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะตัวหนู เป็นคนไอ้นี่เอง
เพราะตอนแรกเหมือนเราก็มองหาความมั่นคงของตัวเราเพราะตอนนั้นคือเป็นข่าวแบบเป็นมาดามเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรียกมาดามมาดามเลย
ค่ะ
ตอนนี้ เอาคำว่ามาดามออกได้เลย
คือเราไม่ได้บังคับให้ทุกคนเรียกเราว่ามาดามอยู่แล้วตั้งแต่เริ่ม
เออ
ณตอนนี้อายก็ยังเป็นอายคนเดิมต่อให้อายจะประสบความสำเร็จหรือจะร่ำรวยเงินทองมากน้อยแค่ไหนคือก็ยังเป็นอายคนเดิมในวันอย่างคำ
ความรักครั้งนี้มัน
มันให้อะไรกับเราบ้าง
เร็วไหมคะมันกี่เดือนได้คะ
สอนอะไรเราบ้าง
ก็อ๋อเป็นปีอยู่ค่ะเป็นปี
เป็นปี
ปี
เราได้อะไรจากรักครั้งนี้บ้าง
จริงๆก็ในเรื่องของเขาเป็นสายนักธุรกิจเนาะไอก็เริ่มสนใจเรื่องของการทำธุรกิจมากยิ่งขึ้นเราก็ได้ประสบการณ์ในการทำงานของเขาเวลาที่เราได้ไปต่างประเทศเราก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมเราได้เรียนรู้ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงคือเราเชื่อว่า global mindset ของเราอะค่ะมันไปไกลมากขึ้น
แต่ก็ยังอยู่ในสถานะของการเป็น
แต่ไม่
the best friend friend คุยกันแบบ
อ๋อก็ยังเป็น friend กันเหมือนเดิมค่ะไม่ไม่เออเขาเรียกว่าจบกันด้วยดีไม่เชิงเป็นแบบว่า จบกันด้วยเรื่องแบบ เรื่องเหตุผลต่างๆนานาที่มันไม่ใช่เรื่องไม่ดี
จริงๆมันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกัน
แล้ว
ก็อาจจะมีค่ะตอนนี้คือตอนนี้ไอก็สนใจในเรื่องของการทำธุรกิจมากกว่าถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้กลับมาเจอกันหรือเขา อยากจะสานสัมพันธ์ต่อไอก็ยินดีเพราะว่า ณตอนนี้คือมันมีเหตุผลเดียวเลยคือด้วยความที่ว่าระยะ แกลบหรือระยะห่างมันไกลกันแค่นั้นเลย ตอนนี้เราก็รู้สึกแบบว่าโอเคงั้นเราก็กลับมาดูแลตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองทำแบรนด์ธุรกิจเป็นของตัวเองดีกว่า
เหมือนตอนแรกกับการกลับมาประกวดนางงามแบบเนี้ยเขาก็เป็นตัวหลักในการสนับสนุน
เหมือนเขาจะ support เรา ในการ Road to ตอนนั้นถูกไหม
เออจริงๆคนรอบข้างก็พร้อม support เราอยู่แล้วตัวเราเองก็บอกเขาอยู่แล้วว่าเราจะมี plan ที่จะประกวดค่ะตัวเขาเองเขาก็พูดว่าเออเขาก็พร้อมที่จะเป็นแบบแรง support นะ
แล้วเหมือนตอนนี้สถานะมันลดลงแต่ถ้าเราจะ Road to เขาพร้อม support เราอีกไหม
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดว่าไอทักไปบอกว่าถ้าไอคิดว่าไอจะประกวดต่อเขาคงยังไงเขาคงน่าจะ support เหมือนเดิม
อ๋อ
แต่นางงาม
อืม
แล้วใจเราอยากจะลดทุน
ก็เลยสงสัยว่าแบบว่า อันนี้มันเป็นสาเหตุหลักไหมทำให้อายการยุติการ Road to ไปก่อน เพราะว่าเพิ่งเลิกกับแฟน
อ๋อไม่ไม่ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะตอนนี้โฟกัสในเรื่องของงานมากกว่าแล้วก็เรื่องของธุรกิจมากกว่า แบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองค่ะ
อย่างเขาช่วย support เรื่องแบรนด์เสื้อผ้าที่เราทำได้ไหมคะเพราะว่าเขาก็เป็นนักธุรกิจคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่ค่ะอย่ายุ่งเลย <laughs>
อ๋อ
ไอทำได้ทำได้ไออยากลอง
แปลว่าไม่ได้ติดต่อเลยใช่ไหม
ไออยากลองด้วยตัวของตัวเองค่ะ
อืม
ใช่
แต่เราไม่ได้ปรึกษาหรือไม่ได้อะไรกับเขาเลยใช่ไหม
จริง
ปรึกษาคนอื่นที่เขามีความรู้ด้านแฟชั่นมากกว่า
ๆอืม
ใช่ค่ะตัวของเขาเป็นนักธุรกิจในเรื่องของการลงทุนอะไรอย่างนี้ซึ่งเรามองว่าน่าจะคนละสายกันเราไปปรึกษาคนที่เขาเป็นสายแฟชั่นดีกว่า
เรื่องมุมมองความรัก กับสายฝอยังเหมือนเดิมไหมคะหลังจากนี้ดีกว่า
เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง
ไม่ไม่เลยค่ะยังเปิดโอกาสเหมือนเดิม
ก็ยังไม่เข็ดกับรักทางไกลใช่ไหม
ถามว่าเข็ดไหมเหรอคะ ถ้าเจอรักครั้งใหม่ที่เขาสามารถประคับประคองในเรื่องของระยะเวลาหรือความสัมพันธ์ที่มันห่างไกลกันได้มันก็จะดี เราขอแค่นี้ใช่ใช่
ตอนนี้
นะ
เปิดใจให้ใครไหม
เออก็มีคุยคุยบ้างค่ะมีคุยคุยบ้างอยู่
เป็นฝรั่งหรือว่าคนไทย
หรือคนไทย
เออฝรั่งค่ะ
อ๋อ
ฝรั่งฝรั่ง
ก็แสดงว่าหลังจากนี้ถ้าจะคบกับใครมันก็ต้องอยู่กับเราที่ไทยใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
อ่าจริงๆไม่เกี่ยวค่ะแต่จริงๆเรามองว่าถ้าคนเรามันคบกันแล้วมันก็ต้องมีในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ต้องใช้เวลาร่วมกัน ต้องทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเขา ยังไม่ว่างยังแบบว่าเขาเรียกว่าทำงานหนักมากเกินไปจนแบบไม่มีเวลาดูแลเราเราก็รู้สึกว่า งั้นเราเอาเวลาดูแล มาดูแลตัวเองดีกว่า
อืม
เพราะว่าเรื่องทัศนคติความรักคือถ้าเรามีใครสักคนหนึ่งเขาก็ต้องมีเวลาให้เราหน่อย
อืมแค่นั้นเลย
เข้าใจเราด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแค่นั้นเลย
แสดงว่าสาเหตุหลักๆก็คือเรื่องเวลา
ใช่เรื่องเวลาแค่นั้นเลยใช่ใช่ค่ะคือเขาทำงานหนักเอาอย่างนี้ดีกว่าทำงานหนักมากจน
คือการเอาใจใส่กัน อืม
ถามว่าเราเข้าใจไหมเราเข้าใจค่ะแต่ก็ มันก็ทำให้ความรักมันจางลงเอาอย่างนี้ดีกว่าเราก็เลยรู้สึกแบบงั้นเราห่างกันสักพัก
นี่เวลาคนที่จะเดินหน้าขายขนมจีบก็ต้องบอกเลยว่าคุณต้องมีเวลาให้ไอนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นคนที่ติด skinship
อ่า
เออแล้วคนที่เข้ามาใหม่นี่คือใช่ไหมครับมีเวลาให้มากกว่าเดิมไหมครับ
ก็มีค่ะก็ต้องรอดูหรอกต้องรอดูอันนี้ยังให้คำตอบไม่ได้มันเป็นเรื่องของอนาคต
แต่ยังไม่เปิดตัวเขา
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
รอให้ถึงเวลาก่อน
ใช่ถ้าเกิดว่าถึงเวลาเดี๋ยวคนทุกคนน่าจะเห็นเอง
แล้วคนคนนี้พร้อมที่จะ support ในเรื่องของการ Road to แน่นอน
แน่นอนแน่นอน
อ
หลายคนอยากรู้
แน่นอน
ม
ว่าไอกันจะไป Road to เวทีไหน บอกได้ไหมคะ
อ่าตอนนี้เหรอคะก็ จริงๆอยากโรทูอยู่ แล้วก็ยังไม่คือตอนเนี้ยมันยังให้คำตอบไม่ได้เพราะว่ายังเรายังติดสัญญาอยู่ค่ะ
อ๋อคือเราหมดสัญญาก่อน
ก็ ใช่ค่ะเราลงมาสัญญา
หมดเดือนไหนนะคะ
เออเดือนกรกฎาค่ะ
แต่คือก่อนหน้านี้หลายๆคนก็เหมือนจะมีข่าวเนาะเรื่องนางงามกับการที่ไม่ได้รับค่าตัวตอนที่เงินรางวัลการประกวดอย่างเรานี่ก็คือจบหมดแล้วใช่ไหมคะ
อืม
เราได้ครบหมดแล้วค่ะใช่ค่ะ
ได้รับเขาหมดแล้วแต่ว่ายังเหลือแค่สัญญา
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือพอหมดสัญญาถึงค่อยออกมาบอกว่าเราจะไปเวทีไหน
ใช่จริงๆก็อยากโรดทูอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าทางผู้ใหญ่ใจดีทางผู้ใหญ่เมตตาก็พร้อมเสมอพร้อมที่จะไปค่ะ
มีโอกาสได้ไปคุยกับผู้ใหญ่ไหมคะว่าเฮ้ยหนูอยาก Road to แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ายังค่ะยังค่ะ
อืมแต่ว่าแต่ตัวเราเองเราได้มองไปไหมคะว่าแบบเราจะไปเวทีไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ยังเลย เล็งๆไว้อยู่ค่ะเล็งไว้อยู่สองเวทีทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วแหละอ่
อ๋อ
เออ
า
แต่คิดว่าถ้ากลับมา Road to รอบนี้จะเห็นอายกันในเวอร์ชันใหม่สับๆยั่วๆสับๆไป
เอาจริงๆ ในปี2022 กับปีเนี้ยณตอนเนี้ยค่ะไอเชื่อว่าไอเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ อ่า อืม
อืม
ในเรื่องของความนิ่งมีความ mature มากยิ่งขึ้น ไออยากจะลบ
ความเป็น professional มากขึ้น
ใช่ใช่ใช่จริงๆไออยากจะลบภาพจำไอกันในปี 2022 มาเป็นในเวอร์ชันใหม่ที่เป็นไอกันในเวอร์ชันนี้ค่ะ
อ่า
เวอร์ชันนี้ไอกันเป็นยังไงคะพอแบบ
เอาจริงๆนะคุยรู้เรื่องมากยิ่งขึ้น
อืมอืมอืม
นิ่งมากยิ่งขึ้นเออ
เออ
มีเขาเรียกว่าด้วยคำที่ว่าเราตั้งแต่ปี 2022 ค่ะมันเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็ต้องขอบคุณทาง Miss Universe มากๆที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้
กลับมารอบนี้ต้องมงแน่นอน
อืม สาธุค่ะ
เออ
สาธุสาธุเลย
อ่ะธุรกิจที่ทำหน่อยธุรกิจที่ทำทำไมอยู่ๆมาจากธุรกิจเสื้อผ้าเหมือนเรามี passion เรื่องนี้อยู่แล้วหรือว่าไง
คือเราเป็นคนชอบเสื้อผ้าอยู่แล้วค่ะแล้วด้วยความที่ว่าเราก็ชอบออกกำลังกาย ทีนี้เราก็เลยแบบอยากทำแบรนด์เสื้อผ้าค่ะชุดออกกำลังกายที่สามารถ ไม่ใช่เพียงแค่ออกกำลังกายอย่างเดียวแต่สามารถใส่ได้ไปทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะไปคาเฟ่สนามบินไปดินเนอร์ไปเดททำทุกกิจกรรมได้หมดเลยคือบอกได้เลยว่า new collection ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กำลังจะคลอดเนี่ยค่ะมันเป็นคอลเลกชันที่อาจจะให้ทุกคนติดตามมากๆเพราะว่ามันเป็นมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเราได้แรงบันดาลใจนะคะมาจากพีระมิดค่ะ
เอาแบบเอง
ใช่
เซ็กซี่
แน่นอน
จะมี grand opening ไหมคะ
อาจจะในอนาคตค่ะก็จะเชิญพี่ๆมาร่วมด้วยนะคะ
ได้ค่ะ อ่ะฝากร้านเสื้อผ้าหน่อยแล้วกัน
ยังไงก็ฝากติดตามแบรนด์เสื้อผ้าของอายนะคะก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้าชุดแนวชุดออกกำลังกายนะคะแต่ว่าสามารถใส่ไปได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะก็สามารถติดตามได้ที่ใน IG นะคะ omeo.wear ค่ะ
โอเค